นะ
นะ ห้องน้ำทำใหม่เหรอครับ อ๋อ
อ๋อมีน้ำขังเหรอคะ
มีลูกน้ำ
จริงๆเหรอคะ อ่ะเดี๋ยวจะแจ้งลุง
อย่างเงี้ยให้คว่ำ
มีปลา มีปลา
14
13 13เออแต่ เก็บขยะเรียบร้อยอ๋อนี่หมวกกันน็อกใช่ไหมอ๋อ
เพราะว่า
เดี๋ยวฝนตกโอเคนี่หมวกกันน็อกของนโยบายผู้ว่า
การฝน
โอเค
อะไรนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะมาพบกันที่ วัดนะครับกระโจมทองนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดกระโจมทองนะครับขณะนี้ก็เวลาประมาณ 9 นาฬิกา นะครับ25 นาทีนะครับ ก็ในส่วนของภารกิจในวันนี้นะฮะโดยพระเอกของเรานะครับนี่ รณรงค์กันประเสริฐนะฮะพระเอกของเราแล้วก็น้องเดีย นะทีมงาน หาลูกน้ำยุง ลาย กันในส่วนของวัดอีกเช่นเคยนะครับในส่วนของความเชื่อและความศรัทธา นะฮะก็จะมีในส่วนของภาชนะ ที่วางอยู่กลางแจ้งนะครับพอเวลาฝนตกมานะครับท่านผู้ชม ก็จะเกิดน้ำขัง อย่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่น้ำขังนะครับ แล้วก็ นี่เป็นน้ำขัง นี่ถ้าเกิน7 วันนะครับก็จะ มีเขาเรียกว่า ยุง นะครับยุงลายนะครับก็จะมาไข่ ก็จะมาเกิด ลูกน้ำยุงลายนะครับ ก็เป็นความเชื่อและความศรัทธา นะครับทางสำนักงานเขตตลิ่งชันโดยฝ่ายสิ่งแวดล้อมวันนี้เราก็มาใส่ทรายกำจัดลูกน้ำยุงลายไว้ให้นะครับ ในส่วนของวัดนะครับเราก็จะเข้ามานะครับ สลับกันนะครับในส่วนของวัดเราจะเข้ามาเป็นประจำนะครับเพื่อที่จะให้ สถาน ที่วัดแล้วก็ภายในบริเวณวัดนะครับแล้วก็ พื้นที่ของวัดนะครับ ปลอดลูกน้ำยุงลายนะครับ นะฮะกรุงเทพเขตปลอดยุงลายตามโครงการเลยนะครับ ในส่วนของ สถานที่วัดนะครับทาง พระอาจารย์นะครับหรือว่าทาง กิจของสงฆ์เนี่ยไม่สามารถที่จะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้แต่ในส่วนของ สำนักงานเขตตลิ่งชันนะครับท่านผู้ชมฮะเราก็มาสำรวจ ในพื้นที่ศาสนสถานให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นมัสยิดเป็นโบสถ์คริสต์เป็นอะไรพวกเนี้ย
นะนี่
นะฮะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ
แค่นี้ มันจะเปิดได้หรือเปล่า
ท่านผู้ชมฮะนี่นะครับนี่คือแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายชั้นเยี่ยมนะครับชั้นดีเลยในพื้นที่นะฮะหลังจากที่ฝนตกมาแล้วก็จะมีน้ำขังเกิน7 วันนะครับเราก็จะใส่ ภาชนะใส่ทรายไว้นะครับกำจัดลูกน้ำยุงลาย
นะ
นี่น้องเดียนะครับ พี่ชาย ก็พี่โรจน์นะครับก็อันนี้ก็ ใส่อันนี้ประมาณกี่ลิตรเนี่ย
ก้มลงไปชายก้มลงไปเลย
อันนี้ประมาณกี่ลิตร
ประมาณ50 ลิตร
50 ลิตรใส่ คือช้อนแล้วก็มีช้อน ตักใส่นะครับนี่นะฮะ
5 ช้อน
5 ช้อน ครับนี่เราก็ใส่ทรายไปเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอันเรียบร้อย นะฮะ ก็กรุงเทพเขตปลอดยุงลายครับ ก็ตามนโยบายแล้วก็ตาม โครงการที่เราดำเนินการมา <coughs> นี่นะฮะตรงนู้นนะครับพี่ชาย นู้นอะ ไม่ได้ปิดฝา ไอโอ่งนี้ประมาณกี่ลิตรอะโอ่งเนี้ย นะน่าจะ ได้อยู่นะ โอ่งเยอะเลยเนี่ย ในวัดกระโจมทอง นี่อย่างนี้
พี่เทเลยพี่เทใช่ หรือไง
ได้อันนี้จับเทเลยปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้ ไม่แตกครับท่านผู้ชม ไม่แตกฮะ ฝีมือดีมาก โอ้นี่โอ่งนี่เกือบ ใส่เลยนี่เลยโอ้แล้วน้ำเต็มเลยอ่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว